เสน่ห์ลิเกคือความภูมิใจ อดีตแพร่หลายศิลป์ไทยเราไม่ เป็นรอง เพชรพราวาวงามเมื่อยามรำร้องระนาดตีกลองเข้าคล้องดวงใจ เสน่ห์ลิเกเย้ายวนหอมฟุ้ง ช่วยกันผดุง บำรุงคู่ลูกทุ่ง ไทย งานวัดงานบ้านจัดกันเมื่อใด ให้ท่านหาไป หญิงชายได้ชม นาตาดนตรีมีมานานเป็นศิลป์โบราณขวานทองปู่ย่าตายายได้นำร่องเสนอสนองสุขสม วัยรุ่นไทยหลายท้องถิ่นล้วนลืมสิ้นศิลป์สยาม ศิลปะวัฒนธรรม ถูกคุกคามตามข่ม มนต์เสน่ห์ลิเกเคยงามต้องตกต่ำใต้ ตม
วัดพัฒนาธรรมารามนะครับนานๆครั้งทีมงานโชเล่จะได้มีโอกาสมาทำการแสดงแถวย่านบ้านนี้ครับฝากไว้ด้วยช่วยเป็นแรงใจ หรือต้องการจะชมภาพการแสดงย้อนหลังนะครับก็เข้าไปทางเว็บไซต์ลิเกโชเร่ชาติรักนะครับทางเว็บไซต์ลิเกโชเร่ชาติรัก
ขณะนี้ ท่านผู้ชม กำลังชมการไร่รำถวายมือ ของทีมงานลิเกข่าวคู่หูหมูสองตัว โชเล่ชาติรัก ประทับใจในผลงานการแสดงติดต่อได้ที่ สำนักงาน 0819244377 อยู่ที่รายการข่าวคู่หูหมูสองตัว ยินดีรับใช้ท่านกับทีมงาน ลิเก ข่าวคู่หูหมูสองตัว โชคดีมีสุขและ โชเล่9เหรียญโชเล่ชาติรักรายการนะครับมาในรูปแบบของพ่อนาคกันแล้วกันนะครับพรุ่งนี้ ก็เรียนเชิญนะครับ9โมงเช้า9นาทีขอบพระคุณครับขอบพระคุณอย่างสูงที่ให้กำลังใจเราสองคนครับผมอเนกพันธุรักษ์เขาบอกว่าชีวิตนี้นี่แหละสูงสุดของชีวิตแล้ว
ใช่
นอกจากจะได้ รับแรงใจแรงเชียร์แรงศรัทธาจากบรรดาท่านผู้ชมแล้วยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่าน ได้ พระราชทานไตรพระราชทานมาให้ด้วย ก็เลยต้องให้อเนกพันธุรักษ์เป็นนาคหลวงในครั้งนี้ที่สุดของชีวิตก็คิดว่าความสุขตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปที่ผมเจอแต่เรื่องร้ายๆก็คงจะเป็นเรื่องดีๆเพื่อให้ความสุขกับท่านผู้ฟังตลอดไปแล้วก็ฟังกันตลอดนะครับ
ฟังกันตลอด
ครับไม่ต้องรักอเนกกับโชเล่มาก
รักน้อยๆรักนานๆ
แต่ขอให้รักนานๆครับ ก็คงไม่ต้องร้องเพลงเนาะ
ไม่ต้องร้องครับ
อยู่ในชุดนี้ร้องเพลงไม่ได้
ไม่แหล่สักหน่อยไม่แหล่สักแหล่เลย
ขอบพระคุณครับ ไม่ต้องเอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนาคหน่อยพรุ่งนี้จะไม่เป็นคนแล้วนะฮะ จะเป็นพระ 9 โมง
เอา
9 นาทีท่านจะมาบวชนาคอเนกพันธุรัตน์มาได้ที่วัดพัฒนาธรรมรามเลย
แล้วทำไมโชเล่ไม่โกนหัวล่ะ
โกนไม่ต้องโกนมากครับผม จะไปบวช
ครึ่ง
หลวงลุงไม่ให้บวชนะเนี่ยเดี๋ยวจะมาชวนพระ
ฮะ ทำไมอ่ะ
<laughs> กินเหล้า <laughs> ล้อเล่นนะคือผมต้องอยู่คนหนึ่ง จัดรายการแทนคุณอเนกคุณอเนกบวชประมาณ3 วันหรือ7 วันอะไรยังไม่รู้แต่แล้วแต่ต้องดูเลิกศึกถ้าไม่มีเลิกศึกนี่สงสัยจะต้องบวชตลอดด้วยนะคุณอเนก ตอนนี้ผมยึดสถานีเลย ก็ขอฝากทีมงานของลิเกโชเลชารักลิเกในรายการข่าวคู่หูหมู2ตัวไว้ด้วยนะครับเป็นยุคปรับปรุงทีมงานใหม่แต่กระแส